ปู่คำแสนมาถึงแล้วนะครับ
มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมเข้ามาเลยครับผมเข้ามาเร็วๆนะครับผม
อ่ะ มาใครที่เข้ามา มาแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเออ อ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยว โอ้สารอยู่ในรถ นี่เนาะ
อดอด
อ๋อ
หาคนมาช่วยยก
ปู่
ยกของหน่อยเร็วมาช่วยยกของหน่อย
อ่าพี่น้องช่วยยกของหน่อยครับ
จอดนี่ก่อนก็ได้จอดนี่ก่อนก็ได้ก่อน
ยก ยกยกสารเนาะอ๋อนี่ครับสาร
สวัสดีครับ
สายบุญ เอฟ ซี YouTube พีนิวสุรินไทยแลนด์นะครับสร้างให้นะครับอ๋อ เป็นสารของเอฟ
ยกของนะครับช่วยกันยกของ
ซี ของ ช่อง YouTube นะครับพีนิวสุรินนะครับ
ไปหลังรถด้วยไปยกของหลัง
เดี๋ยวรอนะครับรอ ปู่คำแสนน่าจะอยู่ในรถนะครับ ยังไม่ลงมานะครับน่าจะทำพิธี อ่ามีลูกศิษย์ลูกหาของปู่คำแสนก็มากันเยอะนะครับเดินทางมาแล้วนะครับ น่าจะทำพิธีกันตรงนี้นะครับ อ่ะ โอ้
สาธุเด้อ ขโมยอรักเนี่ยตา ตาพนมตาปลาย ตาเพลาตาแสร ทางไงเนี่ยก็หนึ่งบ้านเฮาดวงวิญญาณ อ้อยโมสันทัดเนากระนอง ประเทศทำไมอังกอร์ทำไม ก็เมียนไม่เอาบางประโอนตาใหญ่รับร้างรับตะตูเลย สาธุเอ้ย อมสิทธิกาสัวสดยมงคลใน อันตืบอันเจิญ ครู พระอาจารย์ตืบอันเจิญครูสดายเปรียเอ็น ตืบอันเจิญเปรียพรหม ตืบอันเจิญเปรียยมกาลตืบอันเจิญ เปรียจตุโลกบาล เปรียสิอาลยเมตรัย ตืบอันเจิญ แม่กางเหงปโทรนัย โกนหนึ่งบ้าน เฮาดวงวิญญาณแด่สันเถือดเนา กนองภูมิสถาน น้อยหมวกเนา หนึ่งอังกัวทำไม สาธุ ខ្ញុំសូមអញ្ជើញដួងវិញ្ញាណដែលសន្ធិដ្ឋនៅតាមអូនៅតាមស្រែនៅតាមគួលឈើតាមកន្ទួមណានាខ្ញុំសូមអញ្ជើញทางเอาช่วยกันเอิ้นขึ้นบ้านใหม่เด้อ
เอาเชิญภาษาสวยเด้อนะ
เบาลาว
เดี๋ยวสิบอกเข้าใจ เชิญเพิ่นขึ้นบ้านเชิญเพิ่นขึ้นบ้านเลยพูดภาษาสวย
เอาเอิ้นมาขึ้นบ้านใหม่เด้
มาเด้อมาเด้อ
อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพาลูกพาหลานเข้ามา
เอิ้นซื้อเอาแน่เอิ้นซื้อเอาเอิ้นซื้อเอาแน่
เออเสื้อเอาเด้อ
คือเอาเด้อ
ตาสวยเอิ้นซื้อเอิ้นซื้อเอิ้นซื้อจังไหน
เอาซื้อหยังบอกเลยจำไม่ได้แล้วชื่อ
ตาเซ่ตาเซ่มาเด้อ
เออชื่อหยังนะบอกนะบอกนะลืมชื่อแล้วค่อย
ตาเซ่ครับ อาจารย์ทางนู้นตาเซ่ทางนี้
ตาจันตาจัน ตาจันจะซบเด้อ ขึ้นมาขึ้นมาพาลูกพาหลานขึ้นมา
มาถ่ายมาถ่ายคลิปข่าวกัน ถ่ายคลิปข่าวจะหน่อยนะพี่ ถ่ายคลิปข่าวนะครับ ส่งข่าวกัน
มาตรงนั้นเลย
มาโดดเติบแล้วไทยกันดีพ่อแล้วแต่ตอนให้ขอไทยตอนบนฟันหากันนะครับ หน่อยเดียวครับหน่อยเดียว
ตองบ้านละจะรู้ใช่ไหมนะ
อ่ะปลูกบักกิโลปู่จะปลูกบักกิโลให้เอ้า อันเดียวแจ้งหมด ลูกเนี่ย ขายเริ่มขายเริ่มขาย
ในบ้านมะเลิงตรวจไม่ออย เด้อยืนเดิงตรวจไม่ ดังทุกเฮยเลขหน้าเวลาเลขหน้าเวทนำก็อ่อนใจอ่อนคุณเจ้าคุณเราเด้อ
สาธุ ตอนไหนเอางานก็ออกมาเด้อ
เอาสิเนี่ยก็หนึ่งบ้านเลิงไปเตี้ยไม่เฮ้ยก็นี่บ้านเลขที่ยี่สิบห้าทับสี่ศูนย์
บ้านเลขที่ยี่สิบห้าเด้อ
ครับ
เออก็ เออบ้านเลขที่ก็ละนะไม่เอาบางโอนยอมรับเนาะ
ยอมรับยอมรับ
ครับ
เออ
ยอมรับบ้านเลขที่ก็สวยยอมรับแล้ว
เออยอมรับแล้ว
ยอมรับยอมรับที่เอามาให้ไป
เออให้อยู่บ้านใหม่เด้อบัดนี้ เออจะได้โชคได้ลาบมาบอกโชคบอกลาบเด้อบัดนี้ เออ
เอาทั้งโชคเอาทั้งลาภเด้อแต่ละคนปรารถนาเอา
ให้อยู่เลยบัดนี้อยู่บ้านหลังนี้ละขึ้นมาแล้ว ให้อยู่เย็นเป็นสุขเปิดโชคเปิดลาบ
ไอ้ตัวเนี่ย ดึงดึงดึงไปตรงนู้น ดึงไปเลยพี่ดึงไปเลย
อ่ะเจิมเตี้ยไม่ก็อ้อยเจียนอ้อสบาย เออ เออบ้านเลขที่นี่เฮ้ยนี่ไปอ้อยนงนี่เฮ้ย นงสันทัดนงนี่เด้อสไหน เออนี่บัดเมียบัดรักบัดอัดบัดตางจูนโนนังภูมิสถาน โมปรวกโกนเจ้าอากีรัวซีเพียนบาน
เอาขอน้ำมนต์หน่อยครับขอน้ำมนต์หน่อยครับ ขอน้ำมนต์หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบมา ตัวตัวตัวนั้นด้วยตัวไม้ด้วยครับ
โอ้เลยเอก
อ๋อบ้านเลขที่ยี่สิบห้านะครับพี่พอดี
ตรงกับบ้านเลขที่ไหมเนี่ยยี่สิบ
ตรงกับบ้านเลขที่
ตรงกับบ้านเลขที่ครับยี่สิบห้าครับ
ตรงกันเลยบอก
อ้าวยกให้ปูยกให้ดูให้ปูยกให้ดู
ตรงไหมกับบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ตรงไหมยี่สิบห้าน่ะ
ยันตาภาสิยามุเลียสากเยนังนันติวัตนาเอวังตวังวิทยาหาหิตยาสุเมมังคะเลียอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเตเกสาปพุทธนังอากาปตาปมตเตสุนาคตังสุพลังสุภาตัง สุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพระมจาริตุปทักกินังกายกมังวาจากมังปทักกินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักกินาปทักกินานิกัตตวานรพันตเตปทักกิเนพุทธังบังเกิดเบิกโชคเบิกเรียบธรรมังบังเกิด เบิกโชคเบิกเรียบสังฆังบังเกิดเบิกโชคเบิกเรียบพรหมเมียบังเกิดเบิกโชคเบิกเรียบเทเวียบังเกิดเบิกโชคเบิกเรียบเป็นเรีย บังเกิดเบิกโชคเบิกเรียบเบิกโชคเบิกเรียบอ้อยตรอรางวัลที่หนึ่งเด้อ
มาจ้า
สาธุสาธุ
อ่ะอ้อยเบียนอ้อยบ้าน
เออขอไป
การลูกขอขอดูตัวเลขชัดๆหน่อย
ขอดูตัวเลขแค่ชัด
ครับ สองห้าบ่
ไม่รู้
ตรงกับบ้าน ตรงกับบ้านเลขที่ศาลเนาะ สองห้า ทับสี่ศูนย์เนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกทีนะครับ สองห้าทับสี่ศูนย์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เลขหยดเทียนนะครับ
ทีละข้างครับ
อ่ะ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดูเด้อ
ดูเด้อ
ครับ
เดี๋ยวถามปู่ดูอีกทีหนึ่งว่าตัวไหน
อ่า
ทีเดียวเนาะ
ถามปู่ทีเดียว
เราถามปู่อีกทีเนาะ
มอเตอร์ไซค์กันเจ๊
ฮะ
เขาอยากได้มอเตอร์ไซค์เขาว่า
โอ้เขาอยากได้
เขาอยากได้มอเตอร์ไซค์
แทนคันเก่าเขาว่าอย่างนี้
มอเตอร์ไซค์
เออครับครับ
แทนคันเก่า
เอออันเล็กๆก็ได้เอา
คันเล็กๆเอา
คันเล็กๆก็ได้
มาใช้
มอเตอร์ไซค์คันเก่าก็อยากได้แทนคันเก่ามอเตอร์ไซค์
ถ้าใครมีโชคมีลาภเอามอเตอร์ไซค์เขาเด้อ
อ๋อ
มันตายเพราะมอเตอร์ไซค์ป่ะ
ครับ
ตายเพราะมอเตอร์ไซค์
ฮะ
ครับ
เออมันบอกอยากได้มอเตอร์ไซค์
โอ้อยากได้มอเตอร์ไซค์
ขี่ช้างขี่ม้าไม่เป็น
ขี่ช้างขี่ม้าไม่เป็น บอกอยากได้มอเตอร์ไซค์เลย
ขี่ม้าไม่เป็นขี่มอเตอร์ไซค์ จะเอาเอามาแทนมอเตอร์ไซค์คันเก่า
อาบตกลงนี่ให้มา จังไปติดหมดจางจัดโยนนี่เด้อจางโกจางจาง
เออแล้วแต่คนสิที่ นี่ แปดหนึ่งเอฟซีตีบอก อ่ะขอทาง เอฟซีตีไม่ออก
เอาขอขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
ครับ
เอา
อ่ะขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ
เดี๋ยว
ทีนี้ปูจะออกแล้ว
ขอทางหน่อย เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเด้อ
ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อย
เอาให้ปู่ไปทางโน้นครับ
อยู่พระมั้งเนาะ
ตราตรา
โยมเอาจุดพระ
ตราเวียอยู่มาสรอเนี่ย
โอ้
เอานี่ พระราเด้อนี่ที่โยมอ้อยหอยเดี๋ยวตามตปรับนะนี่ ต้องเบี้ยต้องตรา เดี๋ยวเอาบายเด้อแกถ้าจังบ้านมอเตอร์ไซค์เนาะงบหนึ่งมอเตอร์ไซค์ก็จังบ้านเรามอเตอร์ไซค์เอง ก็ประกับมุกดิ
เดือนนี้สบาย
แกอยากได้มอเตอร์ไซค์
ไปบาราที่
แทนคันเก่า
เออกระเทศคันเก่าเขาว่าอย่างนั้น
ตาดีก็ได้ตาใบก็เสีย
เอาถาดถาดมา โอ้โอ้แค่นั้น สบาย
คนของใครล่ะโทรศัพท์ใคร โอ้ปู ปูให้โอ้เอาครับของดีครับของดี ของดีของดี ปูทางหลังหน่อยปู โอ้นี่ได้แล้ว นี่
ทางนี้หน่อย
แอดมินได้แล้วเด้อแอดมินได้แล้วแอดมินได้แล้วสาธุสาธุคนมีบุญถึงจะได้
ผู้ใดได้ขอเลยปู
แอดมินได้แล้วนะครับแอดมินได้แล้ว
ไอ้พ่อองค์เลย
อ่าหมดยังหมดแล้วเนาะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแอดมินได้แล้วเด้อแอดมินได้มาองค์เดียวนะครับ ได้องค์เดียวเลยครับเด้อ
ปูขอโทษเดี๋ยวเอาไมค์ก่อนปูเอาไมค์ก่อนเอาไมค์ก่อน
อ่านน
ตัวไม่ทัน
อันนี้ตัด
ต่อ
อันนี้ม้วนม้วนเลย ตัดตัดไม่ไม่ตัด ตัดเลยบอก ใช่ตัดนี่ตรงนี้
อ่ะ
ตัวเลขไม่ออกอ่ะเดี๋ยว
ตัดตรงนี้บอก ครับ
ตัวเลขก็น่าจะตามนั้นเนาะเห็นปู่บอกว่าบ้านเลขที่เนาะบ้านเลขที่นะครับยี่สิบห้าทับ สี่ศูนย์เนาะ
อันนี้ของใครนี่มานี่
อันนี้อยู่แล้วรถตะปุยตัวเลยเด้อ
เดี๋ยวรอ
น่ะตะปุย
เออแต่แต่ยศตะกรอยแต่ยศตะกรอย
เดี๋ยวรถตะปุย
มานั่งศาลเลยครับ
โอ้ยกิเลีย
อ๋อ
เออ
น่าจะเสร็จแล้ว
แต่เอากิเลียเด้อเอากิเลียก็แบ่งที่เนี่ยงพวกแพลเชอร์พวกอาหารแพลเชอร์ อืม
เมื่อไหร่
เออ
ครับเมื่อไหร่
ลูกละกิโลนี่
เออ
อืมน้ำหอมนะครับ
ทางเด้อ บ้านเลขที่เอานั่น
บ้านเลขที่แหละ
บ้านเลขที่ดิ ห้าศูนย์ตะบาน
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์เด้อ งามเด้อห้าศูนย์
ห้าศูนย์ก็ได้สี่ศูนย์ก็ได้
ห้าศูนย์ก็ได้สี่ศูนย์ก็ได้นะครับ
ห้าศูนย์ก็ได้
สองห้าศูนย์ก็ได้ครับอ่ะ สองสี่ศูนย์ก็ได้อ่ะปู่บอกแล้วเด้อ
ช่วยช่วย
ครับปู่บอกแล้วเด้อ
ไป
สาธุสาธุครับ
ฮะ
เน้นเรียกให้อีก
หลบเด้อหลบเด้อ
ห้า ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ อ่ะไป ห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์แล้วก็ตัวเลขที่หลักกิโลมีห้าศูนย์ด้วยนะครับ ตัวเลขที่หลักกิโลมีห้าศูนย์ด้วยนะครับปู่บอกห้าศูนย์สี่ศูนย์นะครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์นะครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์นะครับ อ๋อเดี๋ยวเด้อจะจุดประทัดแล้วนะครับ ถอยใกล้ๆหน่อยครับจะจุดประทัดแล้วเด้อจะจุดประทัดแล้วนะครับอ่ะเอาให้ปู่ เข้าหัวให้เนาะพลังศรัทธานะครับเป็นพลังศรัทธา เออเดี๋ยวไปลุ้นเลขหางประทัดกันครับผม อ่ะลุ้นเลขหางประทัดกันนะครับ โอ้เดี๋ยว หันทางนี้หน่อยครับให้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูหน่อยครับ อ๋อคนกับช้างเนี่ยแต่กล้องบังกันเว้ย เลยไม่ได้ตัวเลขให้ เอฟ ซี เลย เห็นไหมนี่อ๋อนี่เห็นแล้วครับ หกสี่เจ็ดเก้าหนึ่งคนเยอะนะครับเด้ออาจจะดูได้ไม่นานเนาะให้คนอื่นเขาเข้ามาถ่ายด้วยเนาะ
หนึ่งครับสี่เจ็ดเก้าหนึ่ง
หกสี่เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ
สี่เจ็ดเก้าหนึ่งครับเลขหางประทัดนะครับผม
ครับอ่ะ หกสี่กับเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะเอาได้แล้วถอยมา ให้คนที่ยังไม่ได้ถ่ายเข้าไปถ่ายเนาะเลขทะเบียนปู่คำแสนนะครับที่นั่งมาวันนี้นะครับมีสามหก แปดหกนะครับแล้วก็ เลข หุ่นไม้นะครับเป็นหุ่นไม้นะครับที่ เอามาไว้ในศาลนะครับก็คือศูนย์ห้าหกนะครับส่วนเลขทะเบียน รถที่บรรทุกศาลมานะครับก็คือ หกเก้าหนึ่งสี่นะครับหกเก้าหนึ่งสี่อ่ะยังมีอีกหน้านึงนะครับเป็นตัวเลข น่าจะเป็นเลขหางประทัดแล้วก็ มีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวดูกันเลยครับนี่ครับ ปู่คำแสนนะครับปู่คำแสนนะครับ บ้านเลขที่ศาลก็คือสองห้า ทับสี่ศูนย์นะครับสองห้าทับสี่ศูนย์บ้านเลขที่ศาลนะครับส่วนเลขหางประทัดที่มาจุดในพิธีในวันนี้นะครับ ตัวเลขคือเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็หกสี่นะครับ เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็หกสี่ส่วนที่ออกจากปากของปู่คำแสนเขาได้เขียนไหมเนาะนี่ แต่แอดมินจำได้อยู่เนาะ ปู่คำแสนบอกว่าห้าศูนย์กับสี่ศูนย์นะครับ ห้าศูนย์กับสี่ศูนย์แล้วก็สองห้าศูนย์ สองสี่ศูนย์นะครับอ่านี่เป็นเลข ที่ปู่คำแสน บอกนะครับบอกออกจากปากนะครับส่วนตัวเลขนี้นะครับเป็นเลขทะเบียนรถที่ปู่คำแสนนั่งมาทำพิธีในวันนี้นะครับก็คือสามหกแปดหกนะครับเลขหลัก อ่าเลข เลขหุ่นไม้นะครับ เป็นไม้แกะเป็นหุ่นนะครับ มีเลขอยู่ศูนย์ห้าหกนะครับ ส่วนเลขทะเบียนรถที่บรรทุกสารมาในวันนี้ก็คือหก เก้าหนึ่งสี่นะครับ กับตัวเลขสรุปแล้วได้ตามนี้นะครับ ตัวเลขก็มีแค่นี้นะครับ ส่วน ตัวเลขของ ที่บ้านเลขที่ศาลนะครับก็คือ สองห้าทับสี่ศูนย์นะครับ มีแค่นี้นะครับ ส่วนเลขหางประทัดก็เจ็ด เก้าหนึ่งหกสี่นะครับ ครับแคปหน้าจอได้แคปไปดูนะครับ